สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับขับเย็นวันนี้ นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้ของ Honda นะครับเป็นล้อขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นลายที่เขาเรียกกันว่าเป็นก้านตัววานะครับออฟเซ็ตอยู่ 55 ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นของรถตัวนอก นะครับแต่ออฟเซ็ตประมาณนี้มันจะเป็นออฟเซ็ตของพวก Accord กับ CRV ที่ใส่กัน นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบ 17 แท้นะครับก็จะเป็นล้อสี Hyper เลยนะครับสี Hyper คือสีอะไรก็คือสีพิเศษที่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันเป็นสีควันบุหรี่ นะครับมันจะไม่เหมือนสีรมดำนะคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าต้องแยกให้ออกก่อนสีรมดำมันจะไม่สะท้อนแสงนะครับมันจะคล้ำๆมืดๆนะครับออกแนวแนวรมดำแต่ถ้าสี Hyper นี้ไม่ใช่นะครับมันจะเป็นสีออกเทาๆเข้มๆและสะท้อนแสงนะครับมันจะเป็นสีอีกแบบนึง นะครับถ้าคุณไปทำสีอันนี้พูดถึงการไปทำสีนะถ้าคุณเลือกเป็นสี Hyper ค่าทำจะแพงกว่าสีธรรมดา2เท่า นะครับล้อตัวนี้เป็นสี Hyper เดิมเลยนะโรงงานอันนี้แต่พูดถึงผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน ครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับ Honda Motor นะครับแล้วก็ขอบ 17 นะครับกว้าง 7 นะครับ Offset อยู่ที่ 55 นะครับ Offset อยู่ที่ 55 นะครับล้อตัวนี้เมื่อกี้ผมเห็นตา SEA นะครับก็คือเหมือนกับประมาณว่าล้อตัวนี้ขายในทวีปเอเชียเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ขายในประเทศไทยนะครับเป็นล้อที่มานะครับนำเข้ามานะครับล้อตัวนี้ นะครับถ้าถามผมแนะนำเอาไปใส่อะไรได้บ้างใส่ได้หมดเลยนะครับของ5รู Honda ทั้งหลายแหล่นะครับเอาไปใส่ Step Wagon ก็ได้นะครับเอาไปใส่อะไรต่างๆนานาได้มากมายที่เป็น5รูนะครับสนใจทักมาได้นะล้อตัวนี้สี Hyper แท้ นะครับบอกได้เลยว่าล้ออะไรก็ตามนะครับที่ทำมาเป็นสี Hyper นะครับล้อเดิมเลยนะเอาล้อเดิมเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นล้อตัวท็อปนะครับแล้วก็เป็นล้อที่มีราคามากับรถที่แพงหน่อย นะครับเช่นถ้าของ Toyota ล้อที่เป็นสี Hyper นะครับจะต้องเป็นรถที่ราคาหลักล้าน นะครับเท่านั้นนะครับเช่นถ้าเป็น Toyota นะ Harrier นะครับ Lexus พวกนี้สี Hyper หมดเลยล้อนะครับล้อตัวนี้ถือว่าพรีเมียมนะสนใจทักมาได้ นะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับตั้งอยู่พระราม2เทียนทะเลนะครับร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้ากลับมาพบกันนะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ